พี่เจ๊กมาตีแล้วกูใส่เกาะอยู่ไอ้สัตว์ ไม่ใช่บอยอะบอยมันขายรถ ไอ้บอย
เออ
ไอ้บอยเบนซ์ยังไงเนี่ย2 ล้านน่ะตกลงสรุปยังไงเนี่ยเราอะ
เอาอีกแล้วยังไม่ขาย
อยู่ว่าขาย2 ล้านใช่ไหม
ยังไม่ขาย ราคาแม่งลงด้วยตอนเนี้ย
ใช่เหรอเท่าไหร่อะ
ตอนนี้เหลือ3 ล้านมั้งราคาจริงอะนะ
ราคาจริงอะเหรอแบบราคามือหนึ่งอะเหรอ
ใช่ ไม่ราคามือสองดิ
อ๋อราคามือสอง3 ล้าน
ปกติมัน3.5 ล้านไงตอนนี้มันเหลือแบบ3 ล้านนิดๆอะ
อ๋อ
รถไม้น้อยด้วยไง
วิ่งเท่าไหร่แล้วอะ
ภาพกิบกิบก็รถประมาณกี่ปีแล้วก็ไม่รู้วิ่งหมื่นกว่าเองยังไม่ถึง 20,000เลย
โอ้ยเฮียไม่ได้ออกไปไหนเลยวะน่ะ
ได้ออก
ไม่กดผิด
เฮียไม่จกไอสัตว์
กดผิด กด F1 ไปเดินหนึ่ง
เดี๋ยวรอสปอนเซอร์เข้าก่อน ลัมโบกินี่อย่างเงี้ย เบลล
<laughs>
ี่
เข้าหนักเลยนะอันนั้นอะ
<laughs>
เข้าหนักจัดเข้าแบบคือถ้าให้รถคันหนึ่งมึงเอาช่องกูไปได้เลยอะ <laughs> เป็นอย่างนั้นเลยอะ เฮียโคตรแพง
เขาเรียกว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงเฮ้ยมีคนอยู่แถวนู้นไอ้เหี้ยใครวะ วิ่งอยู่แถวเนี้ยเฮ้ยหาดิกูได้ยินเสียงคนจริงๆ โรเบิร์ตหาดิอยู่แถวเนี้ย แอบอยู่แอบอยู่ หาดิจุกอยู่แถวนี้แหละแอบอยู่ เสื้อขาวเสื้อขาว วิ่งไม่ไกลวิ่งไม่ไกล เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้า ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
ใครวะ
ลุงยิงผมบ่
เออ
แม่นบ้านนี่เฮียนผมอยู่นี่
ไหน
นี่หลังนี่
บ้านมึงเหรอ
ครับนี่เฮียนผมอยู่นี่
อันนี้บ้านแก๊งเหรอ
ว่าบ้านเดียวลุง
อันนี้มึงอยู่คน
เคมึงสั่ง
แม่นบ้านหลังเนี่ย
เดียวเหรอ
มาอะไร
ฮะเฮ้ยพี่โรเบิร์ตเหรอ
ไม่มึงอยู่กี่คนมึง
เออ
พี่โรเบิร์ตสวัสดีครับ
อยู่กี่คนมึงอยู่กี่คน
ดีครับ
ผมอยู่ห้าเอ้ยสี่คนครับลุงอยู่สี่คนครับ
เต็มแล้วเหรอ
สล็อตเหรอสล็อตตอนนี้มันยังไม่เตรียมอ่ะเหลือสอง
มีว่างดึกไหม
เหลือสอง เหลือสองครับลุง
ไม่มันเข้าได้กี่คนบ้านมันเข้าได้สี่ไม่ใช่หรอมันสี่เสียตังค์ปะ
เข้าได้สี่แต่มันเหลือสองไง
เออเขาได้สี่เขาได้สี่แต่เห็นนายกเขาประกาศแล้วนี่
ไม่แต่ว่ามันต้องเสียตังค์ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับต้องเสียตังค์
เอาคนหนึงอยู่แล้วไอ้จุกเข้ามาได้ไหมแบบคนที่สามคนที่สี่อะไรประมาณเนี้ยไม่มีตังค์แล้วอะเอาจุกไปรับเลี้ยงไหม
เสียตังค์ให้คนที่ถือกุญแจ นี่อยู่ฟรีอะลุงอยู่ฟรีเหรอ
ไม่ให้จุกอยู่ด้วยดิคนนึงเราอัน
ได้นะ
ครับ
นี้
ได้
กูไม่ได้บอกใครเลยกูกับมึงอะอยู่บ้านใกล้กันเราคือเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเว้ย
อ่า ใช่มีอะไรก็เรียกได้ครับเรียกได้อยู่ใกล้กัน
เออเรามึงก็รู้อยู่มึงกับกูไอ้เกิบ
ไม่แต่ว่ามึงเอาไอ้จุกไปอยู่ด้วยได้ไหม
ครับพี่โรเบิร์ตครับ
กูไม่มีตังค์อะ
อะไรนะ
เอาผมมาอยู่ด้วยได้ไหมครับ
มันนอนไม่ได้ดิมันนอนไม่ได้ดิ ถ้าไม่มีตังค์อ่ะ ก็มีตังค์ซื้อกุญแจมีตังค์ซื้อกุญแจปะเนี่ย
กุญแจอะบีไม่แต่ว่าต้องเสีย500,000ไม่ใช่หรอ
บ้านคือ
600,000
บ้านมึงเต็มแล้วเหรอแบบสี่คนเต็มเลยเหรอ
โอ้ยเฮีย เออแบบ
ไม่ใช่เสียให้ผมนะเสียให้นายกกับ 600,000
ไม่รู้แต่ว่าเอาคนออกได้ไหมคนนึงอะ
ตอนนี้เหรอออกไม่ได้ดิลุงตอนนี้ยังออกไม่ได้
อืม ขายไหมหลังเนี้ย
ไม่ขายครับ
เอ้ยมึงขี้งกจังอะ
จะขายผมจะไปอยู่ไหนอะลุง
กูมีคอนโด
นะ
กูมีคอนโด
ไอ้ผมอยู่ คอนโดไม่มีตู้แดง
ใช่คอนโดคอนโดกลางเมืองด้วยนะ
มันไม่มีตู้แดงคอนโดไม่มีตู้แดง
กันง่ายๆเลยขอเงิน600,000เดี๋ยวจะให้จุกอยู่บ้านด้วย
โอ้
มีตังค์อยู่
600,000ผมซื้อว่าล้านสอง
เฮ้ย1,200,000หรอหลังเนี้ย
แม่ผมซื้อกุญแจมาล้านสองอะ
อ๋ออ๋อเพิ่งซื้อเหรอ
ผมมาอยู่นานแล้วครับผมอยู่นานแล้ว
ไม่หมายซื้อบ้าน1,200,000ใช่ไหมทั้งหลัง
ใช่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 ซื้อกุญแจมาอยู่บ้านหลังี้นี้อะลุงโคตรแพงอะ
ไอ้เห ย ไม่อะไรยังไงวะไม่เข้าใจ
แพงก็เฮียแล้ว
เอาแพงดิหนึ่งดอกอะล้านสองอะ
1.2 ล้าน หนึ่งดอกอยู่มันก็อยู่ได้สี่คนเลยถูกเปล่า
ใช่ ไม่อยู่ได้คนเดียวดิ
เอ้า แล้วมัน1,200,000ไงอยู่ได้คนเดียวงง
ไม่หมายถึงกุญแจลุง กุญแจหนึ่งดอกอยู่กุญแจหนึ่งดอกสามารถให้ได้หนึ่งคน
ยังไงวะ งง
เข้าใจผมปะเนี่ย
บ้านมันอยู่ได้สี่คน
ใช่บ้านนั้นอยู่ได้สี่คนแต
อ๋อมึงเช่าเขาอยู่
่ ไม่ได้เช่าผมเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่ไม่อันนี้คือที่กูเข้าใจนะคือมึงซื้อบ้านปุ๊บมันสามารถเข้าอยู่ได้สี่คนเลยอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ได้คนเดียวมันต้องมีกุญแจมันต้องมีกุญแจสี่ดอกนี่ถึงจะอยู่ได้สี่คน
ไม่กูงงว่ะ
อ๋อก็คือต้องเพิ่มเงินเรื่อย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไม่หนึ่งคนหนึ่งสองคนมันเสียแค่60,000เอ้ยมันเสียแค่100,000ป่ะเอ้ยมันเสียแค่80,000ต่อดอกนึงอ่ะ มันจะไปเสีย 1,200,000ยังไง
ใครบอกลุง ก็ผมซื้อต่อเขาไง ก็ล้านสองไหมล่ะ
อ่ามึงซื้อต่อเขา1,200,000ใช่ไหมแต่อยู่ได้สี่คน
ใช่ อยู่ได้สี่คนจังอะ
ไม่มันเป็นบ้านมึงอ่ะมึงอยู่กับใครบ้างเพื่อนมึงปะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่แล้วก็น้องอีกสองคน
ไม่ตอนนี้กูงงอ่ะ
น้องอีกสามคน
แป๊บนึงกูงงกูกำลังวิเคราะห์อยู่ค่าบ้าน1.2 ล้าน
ถูก
มึงเอามึงซื้อต่อคนอื่นเขาใช่ไหมไม่ใช่มาประมูล
ไม่ได้มาประมูลครับซื้อต่อเขา
อ๋อซื้อต่อเขาแต่ว่าอยู่ได้คนเดียว
ใช่ ใช่
อ๋อถ้าจะมาอยู่เพิ่มก็ต้องเสียเงินให้เขาอีก
ถูกต้องครับลุง
อ๋อก็คือมึงไม่ใช่เจ้าของบ้านโดยตรง
ไม่ใช่เจ้าของบ้านโดยตรงครับ
ๆโอ้ยเฮียเอ
อ่าโอเคเข้าใจไอ้เฮีย้มึงก็พูดว่าเจ้าของบ้านมึงแค่ผู้อยู่อาศัย
ย เออมึงบอกดิว่าผมมาอยู่ซื้อสล็อตเพิ่มจากเขา
เออมึงแค่อยู่ใช่มึงซื้อสล็อตเพิ่มไอ้เฮียกู
อ่าอ่า
มึงบอกมึงซื้อบ้าน
ก็งง
ก็ซื้อกับเขาไหมล่ะก็ซื้อกับเขาไหมล่ะก็ซื้อบ้านถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ซื้อมึงไม่ใช่เจ้าของประมูลไง
อยู่ไหน
ใช่มันต้องเป็นเจ้าของประมูล
อ๋อ
เออเดี๋ยวกูกลับบ้าน
เราไปเจ้าของประมูลใช่
ปกติ
ไปกูเจอเพื่อนบ้านกูเจอเพื่อนบ้าน
ไหม
โอเคโอเคโอเค
ไม่แต่ถ้าสล็อตมันเพิ่มได้ก็ใครนะคนชื่อจุกใช่ไหม คนชื่อจุกใช่ป่ะที่เขาไม่มีตอนเนี้ย
ใช่ครับผมไม่ที่นอนแล้วไปดูดิ
มันไม่มีตังค์ ประเด็นอะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าเจ้าของบ้านไอ้เหี้ยก็ลูกเช่า คนเช่าบ้านเหมือนกูไอ้สัตว์ <laughs>
ลุงก็เช่าเขาเหรอ
เหลือซอสไอ้สัตว์
อ้าวลุงโอ้ลุงมีตังกระเป๋าหนักขนาดนี้ไปเช่าเขาอยู่ยังไง
กระเป๋าหนังเหี้ยอะไรเหี้ยกูก็เช่าบ้านเหมือนมึงนี่แหละผู้อยู่อาศัยอะไม่ใช่เจ้าของที่ดินจะเขาก็ไม่รู้กูจะเขาจะมาไล่กูออกตอนไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ผมยังไม่รู้เลยว่าลุงอยู่ตรงไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลย ลุงอยู่บ้านหลังตรงไหนอะ
อยู่แถวเนี้ยแหละ
อยู่ใกล้ๆมึงอยู่แถวนี้แหละแต่อย่าไปบอกใครอะ
เพื่อนบ้านใกล้กันนี่
มึงไม่ต้องไปบอกใครนะ
เออ
ไม่บอกถ้ามีอะไรก็เรียกชื่อหน่อยได้
มีเงินแสนหนึ่งไหมล่ะกูมีอะตอนนี้กูมีอะ
ก็นี่ไงเนี่ยมีเนี่ยมีอ่ะเออตอนนี้มี
กูมีเนี่ยขอ17เลข17ขอสักแสนสองแสนได้ไหมกูมี
เอาตรงเลยนะลุง
อ่า
เสียบอลนาที200,000
ไม่แต่ตอนนี้มึงมีเท่าไหร่เอาไม่ใช่ไม่เอาตรงๆเว้ยคือมึงกับกูก็คือเพื่อนบ้านกันแต่กูตอนนี้กูเดือดร้อนกูอยากรู้ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมึงจะช่วยกูไหม
ช่วย
อ่า มึงช่วยกู
เต็มที่เลยนะลุงเลขกระเป๋ามา
17
เข้าเร็วซะด้วย
กูว่า50,000
ไม่ถึงกูว่า10,000 เดียวไอ้เหี้ยเนี่ยดูหน้ามันก็รู้แล้ว
ผมว่า 20,000
คิดเยอะคิดเยอะ
ใส่ของปลอมทั้งตัวไอ้เหี้ยนาฬิกานี่ดูดิ ถ้าคนจริงมันสักแสน
รออะไรอ่ะ นึกว่าใส่นอมที่ไหนในนอม
เฮ้ยแสนหนึ่งกอดกอดกอด
เพื่อ
อย่า
กอดกอด
เออนอมแล้ว
เลยอย่าเลยอย่า
กอดกอดกอด
นอมแล้ว
เลย
กอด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 ของแท้ของแท้ไอ้เหี้ย
นอมแล้วนอมแล้วนอมของแท้แล้ว รองเท้ากุชชี่ของแท้ด้วย
กุชชี่แท้ไอ้เหี้ยกุช
น้องพี่อะไรปาเต็ก
เอามากครับ
ชี่แท้
พูดดีๆ
ลุง
สัตว์ปาเต็กเลยเนี่ยระดับเนี้ยระดับปาเต็ก
รออะไร
เข้าไป
แล้ว
อ่ะจากช็อปเลยอะ
อยู่ในบ้านได้เลยเข้าไปอยู่ในบ้านเลย
รอจากช็อปเลยอะ
แล้วผมเปิดป้ายให้ดู
ระดับปาเต็กแล้วไอ้เฮีย
บ้านนี้มีอะไรดีเนี่ยดูบ้านกูไหม
ก็เลยครับ
คนเนี้ย
โอ้ยเหี้ยบ้านโคตรโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
นี่ท่าน
เออหลับประตูจัด
เฮ้ย
เนี่ยตู้แดงมันอยู่ตรงเนี้ย
ไหนตู้แดง
เนี่ยตู้แดงอยู่ตรงนี้นี่อยู่หน้าจุกเนี่ย
นี่หรอแล้วห้องนอนอยู่ไหนห้องนอนอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงนี้ ห้องนอนอยู่ตรงนี้ ห้องนอนอยู่นี่พี่
ที่อาบน้ำอ่ะ
เชี่ย
ที่อาบน้ำอยู่ข้างหลังครับ
ไอ้เหี้ยมีไฮซุงด้วยสัตว์
อยู่อีกประตูนึงอ่ะ อันนี้ห้องคอมห้องคอมอันนี้ห้องคอ้ม
โอ ยเหี้ย
เฮีย
ห้องคอมอันนี้ห้องคอม
เหี้ยมีห้องคอมด้วยสัตว์
เฮ้ยผมเล่นเกมอยู่นะอย่าไปดูนะ นี่ห้องอาบน้ำ
โอ้โหเหี้ยแม่
มีวิวให้ดูด้วยเห็นไหม
หรือผ้าห่มละ
ใครขี่รถผ่านก็ดูได้
เออว่ะ
ลายเสือดาวด้วย
สบาย
แค่ดูข้างนอกให้ด้วย
ถอยดิกูขี้แป๊บนึง
เฮ้ยใครอ่ะไอ้เพื่อนบ้านเขามา
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน อันนี้เบอร์
ขี้แป๊บ
อันนี้เบอร์
Never die.
เดี๋ยวครับ หน้าเหมือนมึงมากเลยจุกดูหน้ามัน <laughs> ถ้าเติมแป้งสักหน่อยนะแม่ ไอ้เหี้ยชุบแดกได้เลยแหละ
หมายถึงหล่อเหมือนกัน
หน้าเหี้ยเหมือนกัน
โอ้โห หน้ามึงเหี้ยมึงจะด่าเขา ไอ้เหี้ยตัวผมคนเดียวเขาเหมือนแบบยังไม่แห้งใช่ไหมเกาหลีแต่ว่ามึงน่าจะเป็นแบบพวกโสโครกอะไม่สระผมไอ้เหี้ย หัวมันเลยไอ้เหี้ยหัวมันมาเลยอะไอ้เหี้ย เอ๊ะทำรูปไอ้บอลทำรูปบอลทำรูป
แล้วไปตามลุงนี่ดูดิลุงขี้อยู่นะ
ไหนอะ
เนี่ยห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาขี้อยู่
โอ้โหแม่นานซะด้วย
เนี่ยเขาขี้อยู่
อดทุกข์อดทุกข์คนแก่ ท้องไส้ไม่ค่อยดี
เป็นกลุ่มครับ
กลุ่ม
เป็นครอบครัวครับผม
เป็นครอบครัวใหม่
ไม่ใช่แก๊งใช่ เนี่ยถามลุงอยากรู้อะไรถามลุง
ไอ้ลุงอันนี้เชื่อครอบครัวใหม่ลุงเหรอ ครับ
รอดิรอ
feel อะไรของเขาวะน่ะ อ๋อคงจะอัดอั้นมานานในการปลดทุกข์
โอ้ บางทีแบบขี้แล้วหูรูดมันปิ้นเนี่ยเขาก็ต้องขยับให้มันแบบกลับเข้าไป มันจะได้ไม่แสบ
เออจะว่าแต่ก็ของบ้านโรคจิตน่าดูเลยเนาะนะดูดิอาบน้ำต้องโชว์ชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยอ่ะดิ
เออ
คือขับรถผ่านจะเห็นเลยดูดิดูกระจก
ใช่เห็นหมดเลยอะ
ธรรมดาครับของดีก็ต้องโซ่
feel ดีครับ feel ดี
ลุงเต้นทำไมอ่ะ
เต้นทำไมอะลุงลุงเป็นไรครับลุง ลุงเป็นไรอะ
ไปแล้ว
เอา
ไปหมดแล้ว
เมื่อกี้ขี้เขาดูดบาร์ด้วยบอกว่าเมื่อกี้เซิร์ฟเพิ่งเห็นฟอยล์บ้านในห้องน้ำ
ไม่เห็นแต่คือเขาไปแล้วเนี่ยสติเขา
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เอานะนั่นนะ
สวัสดีค่ะ
เอออ่ะหนักละ
ไปกันใหญ่แล้ว
ควงเอวด้วยเดี๋ยวนี้
หมดละ
ครับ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 ใส่ทำนองอะไรก็ได้ตอนนี้ดูไม่หลุดโลกไปจ้าจ้าฮับฮับ โอ้ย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 อยากได้เดี๋ยวก็ไม่บอกแหมอยากชิมอยากได้
เอา
ฮับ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 จ้าจ้าจ้า
เฮิบเฮิบเฮิบอ่า
ควงดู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 
แน่
ยาว
ควง
แน่
ยาว
ควงเออ
อ่าแน่
ใส่เพลงเขาหน่อย เฮ้ยสกอตมันตีใครวะ
วันนี้คนเยอะมากเพราะว่ามันมีวอลใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
พวกแก๊งน่าจะอยู่กันหมดอ่ะ
มาแล้วพร้อม
อ่ะ
อ้าว
เหนื่อยเหนื่อยแล้วน่าจะเหนื่อยแล้ว
นึกว่าลุงพร้อมนานแล้วนะเงี้ย
หายเหนื่อยแล้ว
เต้นไม่หยุดเลย
เป็นพวงใหญ่เลย
เพราะมันอยู่ปะ มาแล้วเราบวกเต็มที่แล้วนะเราบวกเต็มที่แล้วนะไฟเต็มนะ
ผมใส่เกาะ3ตัวแล้วนะ
ไฟเต็มแล้วเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยว
ไปครับของ
จุกมึงทำเหี้ยอะไรมึงก็ดูโง่จังวะ
ไม่มีผมโดนขัดขาแก
หมาคือหมาอะ
หล่อขัดขาเออ
ใส่กรอบป่ะลุง
ใส่3ตัว
โอเค
น่าจะไหวแล้วผมว่า
ไหว
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง